สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้ครูจอย Channel ก็จะพาทุกคนนะคะ ไปที่พิพิธภัณฑ์ พระราม 9นะคะ เราก็จะพา เด็กๆไปทัศนศึกษากันนะคะ
สวัสดีค่ะวันนี้เราจะไปทัศนศึกษากัน จะไปเที่ยวสนุกเลยเนาะ
โอเค อยู่นี่เอง ตอนนี้เราก็อยู่ที่พิพิธภัณฑ์พระราม 9แล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะเข้าไป ในพิพิธภัณฑ์กันนะคะ เจอกันที่นู่นเลยค่ะ ด้านหลังก็คือ ด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์นะคะ
ในชีวิตประจำวันนะคะ แล้วก็จะมีพิพิธภัณฑ์ที่มีสารสนเทศนะคะส่วนนี้เราจะ
แป๊บนึงแป๊บนึง ค่ะตอนนี้เราก็เข้ามาอยู่ในพิพิธภัณฑ์พระราม 9แล้วนะคะฐานแรกของเราก็จะเป็นฐานบ้านของเรานะคะเดี๋ยวเรามาดูกันว่า3ฐานที่เราจะอยู่ด้วยคือฐานอะไรบ้างนะคะสวัสดีค่ะ ช่องครูจอย Channel ค่ะ จ้าใช่ไปดูในคลิปนะคะ สวัสดีค่ะโรงเรียนอะไรคะ
วัดปุรณาวาสค่ะ
โอ้ดีๆที่รู้จักนะจ๊ะบ๊ายบายค่ะ
แมงดาแมงดาจานอันนี้กินได้นะคะแมงดาจานเนาะใช่อันนี้ปูจักรพรรดิปูสิงคโปร์อะไรอยากเห็นไหม
น้องน้องน้อง
อะไรคะ อ๋อ เราอยู่ตรงนี้เหรอคะขั้วโลกเหนือเหรอ
จะไปอยู่ไหมคะ
อยากอยู่ค่ะ อยากอยู่ไหม ที่อยู่ เอ้ยน้องว่าไงลูก
รัสเซีย นอร์เวย์ สวีเดน ฟินแลนด์ และไอซ์แลนด์
มีประเทศอะไรบ้าง
น้องขออาสาพาเธอไปตะลุยขั้วโลกเหนือกัน
สวีเดนไอร์แลนด์มีอะไรอีก
อ๋อ น้องมาบอกความรู้เกี่ยวกับขั้วโลกเหนือ
ใช่
เลิศ
เออ แนะนำนะเป็นไกด์
คุณครูอยากไปขั้วโลกเหนือค่ะ <laughs> เอานู่นไงลูก เราต้องใส่ชุดแบบไหนมามอง คุณครูเคยใส่แบบนี้แล้ว แต่ยังไม่เคยไปขั้วโลกเหนือนะคะ เรามาดูกันค่ะ ไปเลยค่ะไปดู คุณครูเคยอยู่ถึงแค่-15เองอะ ขั้วโลกเหนือน่าจะลบเท่าไหร่35ไหม โอ้ นี่หนูเขาต้องเอาหนังพวกหนังสัตว์มาทำป่ะ นี่ปะ เขาเรียกว่าเสื้อพาก้าเอ้ย เสื้อพาก้า
อันนี้หิมะจริงไหมครับ
คล้ายๆ เป็นบ้านบีเวอร์นะคะบีเวอร์ bye bye หน่อยบีเวอร์ bye bye หน่อย สวัสดีค่ะ
ปลานกและปลาสีส้มสีสดใสอย่างปลาแซลมอน นอกจากเป็นอาหารที่รสเลิศแล้ว เธอทราบกันใช่ไหมว่าแซลมอนเป็นปลาที่มีวันผสมพันธุ์ที่น่าสามารถเปลี่ยนแปลงถูก
อ๋อมาเจอที่เดียวกันนะ อ๋อ อ๋อตรง ครูล่าถึงไหม
ถ่ายรูปหน่อยอันนึง อะไร มาเห่า มิกกี้เป็นหมาเหรอ เอานกกินยังไง
เพชร ยังไม่เห็น ฮะ
ไปเราจะเจออะไรคะ
เราจะเจองู
กระบองเพชรมีน้ำ
หนาม
มีน้ำและก็มีหนาม มีน้ำแล้วก็มีหนาม
ทีละมอนสเตอร์ครูอยู่นู่น
มีอะไรลูก
ทีละมอนสเตอร์
ไหนอุ้ยมีเต่าด้วยเหรอ
มีงูหางกระดิ่ง
ของจริงมีเต่าด้วยเหรอ
มีงูหางกระดิ่งนั่นไงงูหางกระดิ่ง งูหางกระดิ่ง
ว้าวสวยอะ ลูกพิศวง นี่ซากดึกดำบรรพ์ลูก เห็นปะ
เพื่อนของสามหายไปไหนกันหมดนะครับเหลือแค่เหมือนเซียนคนเดียว
ไม่เป็นไรลูกเดี๋ยวก็ไปเจอกันตรงนู้น การก่อตัวของทราย
เจอกันตอน
ไปตรงนู้นเลยค่ะเด็กๆเดินตรงนู้นเลย
ปูด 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 คือสันหน่อย เอ้ยไอ้บ้าสับ
ก็ไปทะเลทรายก็สวยดี
เปิดแค่50 นาทีเอง เขาปิดแล้วครับ
อืม เออนี่สวย ไป ออกทางไหนอะตรงนี้เหรอ
ทางเดิมไหมอ่ะ
เข้าไปได้แต่ห้ามเอาขนมเข้ามา
ไม่มีเลยมีแต่ในกระเป๋านี่
หนูอย่าจับนะ เป็น ตรงนี้เหมือนเป็นสัตว์สตาฟหมดเลยใช่ไหมลูก เป็นสัตว์จริงๆเขาสตาฟใช่ไหม
ลองไปดูกวางอ่ะ
อ่า
กวางของจริงมาก
โอเค
เหรอ คือว่าอะไร
อันนี้อะไรงาเหรอ
อันนี้งา
โหใหญ่มาก โหใหญ่จริงๆหนูเอาแขนไปทาบดิเดี๋ยวกันนั้น
เอ๊ะ เขาบอกมันจับนี่เลย
โอ้โห โอเค
สองแขนอ่ะ
อืม
สองแขนแบบนี้
ครับ
ห้าแขนมันก็สองพันด้วย
อืม
มันก็สองพัน
โอ้ลูกควาย สอบถามพี่ๆเขาได้นะ
ตื่นเต้นเพราะเครื่องบินนี้แหละ
อันนี้เล้งตัวอะไรครู เล้งตัวอย่าง ห้ามจับ
นี่หมา โอ้ยไม่ใช่
อันนี้เขาค้าไปทำลาย
ของจริงหมดแหละลูก
ของจริงหมดเลยเหรอคะ แล้วเขาเอาไป
อันนี้สตาร์ไปมั้ง
อันนี้ใช่
อันนี้อะไรลูก
หอยทากจิ๋ว
จิ๋ว
ไหนอ่ะ
นู่นตรงที่มันอยู่ปลายๆเคยไหม
อ้าวเหรอ
อันนึงเขามีแว่นขยาย
นี่มีแว่น
เหรอ ขยายดิเอาอย่างนี้ขยายอย่างนี้ ไหนดูแว่นขยาย โอ้โหจิ๋วมากอ่ะวาง
นี่คืออันนี้คือหอย
อะไรไหนดูดิอุ้ยทำไมตัวเล็กจังเลยอ่ะ
เล็กมาก อยากไปว่าขยายให้ ผู้ฟังก็
แว่นขยายอ๋อ
โอ้โห ตัวนี้ตัวกัดที่เราตกปลาเรากินทุกวันเลย
นี่แล้วก็ปลาหมอคางดำ
ไหน
ปลาหมอคางดำอันนี้ปลาช็อกเกอร์
เหรอ
หอยเชอรี่
หมอค่ะ ไหนหอยเชอรี่
หอยเค็ง
หอยโข่งลูก
หอยเข่งมาจากไหน ใช้จับปลาใช่ปะ
จับนก
จับนก
นี่ไงมีขนนกด้วย
ผมจะกลับไปดูในช่องครู ผมจะกลับไปดูในช่องครู
ระวังนะโอเค
เว้ย อะไรอ่ะอันนี้ตัวอะไร เสือดาว อันนี้เขาเอาสัตว์จริงมา
สมเสร็จ
เขาเอาสัตว์จริงที่ตายแล้วเอามาสตาร์เหรอครู
ใช่ หนูอย่าจับนะลูก
ช้างเหมือนมากครู ผมจะกลับไปดูในช่องครู ครูกดติดตามใน YouTube ครูเรียบร้อยแล้ว
ใช่เป็นสัตว์จริงๆลูกดู
มันก็ไม่ติดมันไม่ออกจริงนะ ครูอันนี้นี่กว่า
อันนี้จิงโจ้แคะครูจอยเคยเห็นแหละจิงโจ้แคะ
ผมเคยเห็นที่เดอะมอลล์
แบบนี้คือ จิงโจ้แคะ
ตัวนี้เหมือน
อันนี้นกคาสโซวารี มีที่สวนสัตว์เปิดเขาเขียวด้วยนะ
นกใกล้สูญพันธุ์แล้ว
นู่นนกกระจอกเทศใช่ปะ
นี่
ใช่
อย่าจับมันนะลูกไม่เอานะ อันนี้คือช้างของจริงเหรอ จริงเหรอถามพี่เขาดิ พี่อันนี้คือสัตว์สตาฟของจริงหมดเลยใช่ไหมคะ ค่ะ
ของจริงหมดเลย ของจริงหมดเลยแต่สตาร์ฟเอาไว้
คือสัตว์ที่เขานะสัตว์น่าจะตายใช่ไหมคะแล้วก็เอามาสตาฟ
เขาสตาร์ฟเอาไว้ ของจริงสตาร์ฟ จระเข้ตรงนู้นก็คือของจริงใช่ไหมใช่ครับ
อะไรนะ เขาให้เตรียมตัวแล้วใช่ไหม ครบหรือยังคะตอนนี้เราจะไปไหนกันคะเด็กๆ
ไปพิพิธภัณฑ์พระราม 9ครับ
เราจะไปตึกลูกเต๋าปะ ใช่ไหมเขาเรียกตึกลูกเต๋าไหมคะ น่าจะใช่นะเดี๋ยวดูสิ นี่หรือเปล่า ตึกนี้หรือเปล่าคะพี่ที่ไปอะค่ะ ไม่ใช่หรออันนี้ทางผ่าน
วิทยาศาสตร์
มีสองโซน พี่พลขับ ดูหน้าเด็กๆก่อน บายบายหน่อย
จัดกังหันลม
เดี๋ยวคุกกลับหน้าให้ปึ๊บ
ต้นไม้จะโค่น
<laughs> หลอกกัน
ต้นไม้จะโค่น จับทำไมล่ะ
พี่คะที่นี่มีกี่ไร่คะ180 ไร่ ป๊าด มี180 ไร่เลยนะคะ ดูผมครู เอา นี่ ว้าว
อันนี้คือลูกเขา ลูกเขา
ไม่ต้องระวังหรอกดูหน้าครูนี่ผม นี่อยู่กับนภัสนะคะ ลงตรงนี้เหรอคะ ตรงนี้เขาเรียกอะไรคะคุณพี่ ค่ะ ลงเลยซ้ายมือขวามือ ขอบคุณนะคะ ว้าว ตั้งแถวก่อน การเข้าไปทุกที่เราต้องตั้งแถวนะจ๊ะ โอเค มาตั้งแถวก่อนเร็วๆตั้งแถวแล้วเดินเป็นแถว ตอนนี้เราก็อยู่ที่องค์การพิพิธภัณฑ์วิทยาศาสตร์แห่งชาตินะคะ ตอนนี้เราอยู่บริเวณด้านหน้านะคะ แต่ว่าเราไม่สามารถที่จะไปถ่าย video ด้านในได้ เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะคะว่ามีอะไรบ้างนะคะ